สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาเทรดทองคำกัน วันนี้อยู่ใน แพลตฟอร์ม MetaTrader 5 นะครับ วันนี้มี indicator อยู่ 3 ตัว ตัวแรกก็คือ DEMA Trend DEMA DEMA Trend สีชมพูกับสีเขียวเทรดง่าย ถ้าสีชมพูเทรด sell ถ้าสีเขียวเทรด buy แล้วก็ EMA 2 เส้นนี้ค่า 14 กับ 21 นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น RSI ค่าไหนบ้างครับ ค่า 9 14 21 แล้วก็ EMA สีขาวเนี่ยค่า 21 นะครับ อันนี้เป็น indicator ที่ใช้ในวันนี้ ตอนนี้เป็นการเทรดทองคำนะครับ เทรดทองคำ Time Frame 5 นาทีหรือ M5 ใช้ในการปั้นพอร์ต ย้ำนะครับ ไม่ว่าระบบไหนก็ตามจงนำไป backtest นะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญก่อนที่จะใช้เสมอนะครับ ไม่มีระบบไหน 100% ยกเว้นเราจะ backtest แล้วเราพอใจระบบนั้นค่อยนำไปใช้นะครับ อันนี้เป็นเทรด Time Frame 5 นาที มาดูการเทรดนะครับ เทรดเนี่ยวิธีใช้เราจะใช้ยังไง indicator ทั้งหมดเนี่ย 2-3 ตัวเนี่ยนะครับเขาอธิบายแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ด้านบนเห็น DEMA Trend นะครับ สีชมพูเทรด sell สีเขียวเทรด buy โอเคไหมครับ ไม่ยากเนาะ DEMA Trend ส่วน EMA ดูง่ายๆ ถ้า 2 เส้นตัดกัน ถ้า sell นะครับ สีแดงอยู่ด้านล่าง สีเหลืองอยู่ด้านบน ก็คือ 14 ด้านล่าง สีเหลืองเนี่ย 21 ด้านบน นะครับ พอตัดกันแล้วเนี่ย ขอให้มันอยู่ใต้เส้น DEMA Trend ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันอยู่ใต้เส้น DEMA Trend ส่วน RSI ดูเลเวล 50 ตรงกลางเป็นหลัก ถ้าเหนือเลเวล 50 buy อย่างเดียว ถ้าต่ำกว่าเลเวล 50 ให้ sell อย่างเดียว โอเคไหมครับ อันนี้คือหลักการเทรดระบบนี้ ทีนี้ผมจะมาเทรด sell ให้ดู จะเทรดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ปกติเราจะเห็นตั้งแต่ตรงนี้ เราจะไม่เห็นโซนนี้ จริงไหมครับถ้าเราปิดไว้เราจะไม่เห็นโซนนี้ เราจะทำยังไงให้รู้ว่าเราจะต้องเทรด sell นะครับ ดูง่ายๆอย่างแรกดู DEMA Trend มันเป็นสีอะไร ถ้าสีชมพูเริ่มบอกว่ามันอาจจะเป็น trend sell นะครับ ลองตีเส้น trend line ดูก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันทะลุกรอบลงมา sell เกือบ 100% โอเคไหมครับ ถ้ามันทะลุกรอบลงมา sell เกือบ 100% แต่ถ้าเพิ่มความแน่ใจอีก เราดูนะครับ เราดูตรงไหนครับ RSI เนี่ย moving average มันตัดกันหรือยัง 14 กับ 21 มันตัดกันโซนไหนครับ โซนนี้ แต่ขอให้สังเกต trick นิดนึง ถ้าเส้น EMA เนี่ยมันยังลอยอยู่ในตัวเส้น DEMA Trend โซนนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมโซนนี้ มันยังอยู่ในตรงกลาง DEMA Trend โซนนี้ แสดงว่ามันเป็น sideway เห็นไหมครับโซนนี้ EMA มันยังลอยอยู่ในตรงกลางของ DEMA Trend มันเป็น sideway อย่าเทรด ถามว่ามันออกจาก sideway ตรงไหน ดูเส้น EMA มันจะลอยออกจาก DEMA Trend นะครับ ก็คือประมาณโซนไหนครับ โซนเนี้ยเส้น EMA เนี่ยเริ่มออกจาก DEMA Trend แล้ว ถามทำไมรู้ว่ามันเป็น sell 1 DEMA Trend เป็นสีชมพู 2 EMA มันตัดกันแบบแนวลงก็คือ 21 ด้านบน 14 ด้านล่าง คือเหลืองอยู่บนแดงอยู่ล่างนะครับ แล้วก็สำคัญคือพอตัดกันแล้วมันอยู่ใต้เส้น DEMA Trend ทีนี้เราด้านบนแล้วว่ามันน่าจะ sell เรามาดูด้านล่างดูเลเวล 50 ของ RSI เห็นไหมครับเลเวล 50 ของ RSI ถ้า RSI กับ Moving Average เส้นสีขาวเส้น 21 อยู่ต่ำกว่าเลเวล 50 มีแนวโน้มจะ sell โอเคไหมครับ ดูโซนนี้นะ เพื่อนๆเห็นมันตัดกันโซนนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็มาดูด้านล่างประกอบ RSI อยู่ต่ำกว่า level 50 Moving Average ก็ต่ำกว่า level 50 แล้วก็สำคัญคือ Moving Average กับ RSI เนี่ยมันตัดกันตรงบริเวณนี้ด้วย โอเคไหมครับ บริเวณนี้นะ ที่มันตัดกันเห็นไหมที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเทรดโซนเนี้ยเนี่ยโซนนี้ประมาณนี้ RSI มันตัดกันด้านล่างได้ด้านบน Moving Average มันตัดกันประมาณแท่งนี้เห็นไหมครับ แล้วมันมีเส้นใดเส้นหนึ่ง มันทะลุตัว DEMA Trend ลงมา ก็คือประมาณโซนนี้เห็นไหมครับ มันจะทะลุโซนนี้ลงมา เพื่อนๆดูดีๆนะ มันจะตัดกันลงมาง่ายๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยเราจะใช้จุดนี้เป็นตัว entry ส่วนด้านล่าง เราดูจุดนี้ ด้านล่างมันได้แล้ว มันได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ มันได้ตั้งแต่ตรงนี้ เพราะนั้นบนได้เป็นจุด entry stop loss ด้านบน SL ส่วนด้านล่างโซนนี้โอเคได้ตามเงื่อนไข อันนี้เทรด sell พอจะออกทีนี้ออกยังไงนะครับ เราก็ไล่มาถ้าแท่งเทียนมันอยู่เหนือเส้น DEMA Trend ตรงนี้ให้ออกตรงนี้นะครับ ให้ออกตรงนี้นะครับ เราวัดดูว่าจะได้กี่จุด ถ้าเข้าจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็ได้ประมาณ 2,299 point นะครับ อยู่ประมาณนี้ก็โอเค หรือถ้าดู RSI เราดู RSI นะครับเนี่ย RSI เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าโซนที่มันจะกลับตัวอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ ตั้งแต่โซนนี้แล้วนะที่มันจะกลับตัว แต่ด้านบนมันยังไม่กลับ แต่ด้านล่างมันกลับไปซะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเรามาระวังในโซนนี้ถ้า RSI กับ Moving Average ขึ้นโซนบนโซนนี้ไม่ต้องเทรด sell buy อย่างเดียว โอเคไหมครับ ตัวนี้การเทรด sell ทราบแล้วเนาะทีนี้จะ buy ทีนี้จะ buy ให้ดู การเทรด buy เนี่ยมันก็จะมีลักษณะการเทรดอยู่คล้ายๆกัน แต่เราจะพลิกกลับด้านแค่นั้นเองการเทรด buy ตัวนี้มันจะเทรดง่าย มันจะดูสีแล้วก็เทรด ดูสีแล้วก็เทรดขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ เอาโซนนี้แล้วกัน ตรงนี้ถ้าเราจะเทรด buy ผมจะเทรด buy จากโซนนี้นะครับ 1. ดูเทรน เส้น moving average ถ้ามันอยู่ใน DEMA Trend เห็นไหมครับ ตรงนี้ มันจะยังเป็น SW หรือ sideways ตัวนี้ห้ามเทรดเด็ดขาด ดูง่ายไหม ถ้า moving average อยู่ใน DEMA Trend ห้ามเทรด พวกนี้เป็น sideways นะจะเทรดได้ตอนไหน ตอนที่ moving average ออกจาก DEMA Trend แล้วก็แท่งเทียนก็ออกจาก DEMA Trend ด้วยโซนไหนครับ moving average มันตัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ แต่มันยังไม่ได้ออกจาก DEMA Trend นะ มันออกจากประมาณช่วงไหน ออกประมาณช่วงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เอาชัวร์นะ ต้องบอกไว้ก่อน มือใหม่เอาชัวร์ ถ้ามือเก่าๆก็ไปปรับใช้เอา มือใหม่เอาชัวร์ไว้ก่อน โอเคไหมครับ เนาะ ถ้าอยากแบบเข้าประมาณโซนเนี้ย ก็ไป backtest เอานะครับ จะง่ายกว่า อันนี้สอนมือใหม่เอาชัวร์ มันออกประมาณโซนเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย โซนเนี้ย ซึ่ง moving average ตัดกันแล้ว แล้วก็ DEMA Trend เนี่ย ก็เป็นสีเขียว เพราะฉะนั้น ดูด้านบนได้ ด้านล่าง เลเวล 50 โอเคไหมครับ EMA กับ moving average อยู่ตรงเหนือเลเวล 50 ข้างล่างได้ ข้างบน ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นหาแท่งเข้าแท่งไหนครับ ถ้าจะให้ดีดู เนี่ยดู moving average มันตัดกันตรงไหนด้านล่างกับ RSI ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้ ด้านบนเนี่ยได้ทุกเงื่อนไขแล้ว ด้านล่างก็ได้ทุกเงื่อนไข entry ตรงนี้ แล้วก็ SL ตรงนี้ โอเคไหมครับ ออกตรงไหนทีนี้ ออกก็ไม่ยาก หนึ่งออกตรงมันทะลุเข้ามาในเส้นกลาง ของ DEMA Trend แท่งเทียนเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเราก็ออก หรือใครจะตี trend line ก็ประมาณโซนนี้ก็จะออกประมาณตรงนี้ หรือดู RSI นะครับ ก็จะออกประมาณโซนนี้ โซนเดียวกันนี่แหละนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราวัดจุดเนี้ยเข้าจุดเนี้ยออกประมาณจุดนี้ก็จะได้ประมาณ 490 จุด อันนี้การเทรด buy นะครับ หรือไม่ การเทรด sell เนี่ยตัวหนึ่งสวยนะครับ ตัวหนึ่งตัวนี้สวย เพราะอะไรครับมาดูด้านบน DEMA Trend ออกตรงไหนครับ moving average ตัดกันตรงนี้ DEMA Trend ออกประมาณตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็ใช้จุดนี้ในการเข้า stop loss คือด้านบน โอเคไหมครับ ด้านล่างมันตัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ ด้านล่างเห็นไหมครับ cursor ดูก็ได้ นะเห็นไหมครับ มันตัดกันประมาณส่วนนี้เราเห็นแล้ว แต่ด้านบนยังไม่พร้อม แต่ถ้ามือเก๋าๆหน่อยก็จะเข้าประมาณโซนนี้ SL ตรงนี้ แล้วก็ยาวยาวตรงไหนครับ ถ้าจะออกเนี่ย RSI มันบอกแล้วนะว่าจะออกเห็นไหมครับ มือเก๋าๆก็ออกประมาณโซนเนี้ย เนี่ยเขาออกประมาณโซนเนี้ย บางทีถ้าใคร เก่ง pattern น่ะ ลองตีดูนะครับ เนี่ยประมาณตรงเนี้ย เนี่ยถ้ามันทะลุมาแล้วก็ออกตรงนี้ก็ได้ หรือไม่มันทะลุแท่งเนี้ยจากนี่มานี่ก็ได้พอสมควร เดี๋ยวลองวัดให้ดูว่าได้กี่จุดดูนะครับ จากนี่มานี่ก็ประมาณ 3,125 จุด นะครับ ย้ำนะครับ ระบบนี้ชื่อมันก็บอกแล้วว่า DEMA Trend ให้เทรดตามเทรนด์อย่าเทรดสวนเทรนด์และจำไว้นะครับ ดูช่วงเวลาในการเทรดบ้านเราก็จะมันสัก5โมงถึง3ทุ่ม5โมงเย็นถึง3ทุ่มช่วงเย็นๆจะเทรดดีทองคำนะครับ ถ้าเทรดเป็นประเภทในช่วงเอเชียนะเป็น sideway ซะเยอะ นะครับ มันจะเป็น sideway ถ้าเป็นช่วงเอเชียก็จะประมาณช่วงเนี้ยเนี่ยยึกยึกยึกตรงเนี้ยจะไปไหนก็ไม่ไปทักทีเนี่ยถ้าเป็นพวก อเมริกากับอังกฤษเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็ประมาณโซนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ดูโซนในเวลาเทรดด้วยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น DEMA Trend เนี่ยก็คือเทรดตามเทรนด์ ดูนะครับ ระบบนี้ sideway ห้ามเทรด น่าจะรู้ได้ยังไงนะหนึ่ง ถ้ามันจะออก sideway เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาของ อังกฤษกับอะไรครับนิวยอร์กนะครับ ลอนดอนกับนิวยอร์กนะครับในช่วงลอนดอนกับนิวยอร์กเนี่ยบ้านเราก็ประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสัก5โมงถึง3ทุ่มในช่วงนี้กราฟมันจะออก เนี่ย ถ้าเป็นเขาเรียกว่าเอเชียมันอยู่ประมาณนี้ มันยึกอยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่าการตีกรอบ sideway ทำยังไงหมายว่าอยากรู้เนี่ยแล้วก็ตีกรอบก็ได้ครับ อยากรู้อ่ะสมมติว่าเป็นจุดนี้เนาะเนี่ย เพื่อนเห็นไหม คือบางทีการเทรดมันอาจจะไม่ได้ยากถึงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ sideway ขึ้นไปขึ้นมามัน แนวรับแนวต้านอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้ามันตัวนี้ก็ sell เห็นไหมครับเผอิญมันทะลุขึ้นแล้วก็ buy ตาม buy ตามเนี่ยตามไหนครับ มันจะขึ้นตามห้วงเวลามัน ครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ตามห้วงเวลา อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นักเทรดจะต้องระมัดระวัง นะครับ ผมว่าตี trend line เนี่ยมันก็น่าดูเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย ขอตี trend line นิดหนึ่ง ตี trend line ในการเทรดเล่นนะครับ พวกนี้ เวลาตี trend line มันจะเห็นชัด ผมเองก็ชอบตีเหมือนกัน trend line จุดสัมผัส2จุด อะไรประมาณนี้นะครับ ตีมันเส้น2เส้นก็ได้ ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันทะลุเส้นใดเส้นหนึ่งก็เนี่ยทะลุตรงนี้อาจจะเป็นแนว sell แล้วก็เมื่อดูด้านล่าง แค่นี้เทรดประกอบกัน แนวรับแนวต้านก็ได้ แนวรับที่1แนวรับที่2แนวรับที่3ตรงนี้นะครับ เทรดแล้วก็เทรดตรงนี้มาตรงนี้เราก็กินหรือมาตรงนี้ถ้ามันจะกลับตัวแล้วก็ออกซะ คือระบบการเทรดมันมีหลายรูปแบบเพื่อนๆนำไปปรับปรุงใช้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่การเทรดเนี่ยทุกวันนี้ มันจะมี robot กับอะไรพวกนี้เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่ลองนำไปใช้ดูระบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีพอสมควรตามที่ผม backtest มา ไม่ได้บอกนะ win rate เท่าไหร่เพราะว่าหลายท่าน backtest ก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นระบบเทรดที่ฝากไปในวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไป backtest นำไปใช้กันนะครับ ส่วนตัว DEMA Trend เนี่ยเดี๋ยวจะมีให้โหลดในด้านล่างคลิป วันนี้ดึกแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ